สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้นะฮะหลังจากที่ มีการปล่อยคลิป ทุเรียนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาแก้ปัญหาลูกร่วงนะฮะขณะที่แตกใบอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็ นะ ก็อยู่ที่แปลงทุเรียนนะครับ ที่ลงคลิปไว้ล่าสุดนะครับก็วันนี้ ก็มี พี่น้องหลายๆท่านนะครับ ถือโอกาสมาแวะชมนะครับ มาชมทุเรียนนะฮะ ตอนนี้ก็ขอนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นะต้นนี้เนี่ยจะมี ดอกด้วยครับ มีดอกด้วยลูกก็มีด้วยนะครับ นะ เนี่ยฮะดูนะ ดอกเพิ่งบานนะครับ แล้วก็มีลูกนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไงฮะลูกสวยมากนะครับ นี่ครับก็ มี พี่น้องนะฮะ ก็เข้ามาชมกันนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับว่า ให้ความสนใจนะครับเรื่องของ ลูกทุเรียนที่มีความเรียกว่า สมบูรณ์นะครับได้ผลนะจากการที่ มีการใช้ฮอร์โมน กรณีที่ทุเรียนแตกใบอ่อนนะครับเนี่ยตรงนี้นะมาดูครับ นี่ฮะก็ถือว่ายังเห็นใบอ่อนชัดเจนมากนะครับ นี่ครับ นะ นี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพา ท่านชมใกล้ๆนะนี่อันนี้ก็ นะทุเรียนก็ยังแตกดอกออกดอกอยู่นะฮะก็มีนะบางกิ่งก็เป็นดอกนะฮะบางกิ่งก็เป็นลูกแล้วครับ นะ ฮะสิ่งที่ เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ก็ เป็นความสมบูรณ์ของต้นเขานั่นเองนะครับที่มีการสมบูรณ์แล้วก็มีการออกดอกไล่ตามมาด้วยนะครับ นะ ทุเรียนที่มีใบอ่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องของเนี้ยแหละลูกร่วงนะครับนะที่แตกใบอ่อนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ นี่ก็ยังมีการแตกใบอ่อนอยู่นะครับ นี่ครับ นะ ก็ วันนี้จึง เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะฮะไป พูดคุยกับ พี่น้องที่มาชมทุเรียนในวันนี้นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ไหนๆมาแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่มีพี่น้องมาชมสวนทุเรียน
4 ปี
เสน่ห์พี่แดงสวัสดีพี่แดง
สวัสดีสวัสดี
มาเจอกันไม่ได้เจอกันนะ
ไม่ได้เจอนานใช่ไหม
นานแล้วครับ
มาชมหน่อยว่าใบอ่อนไม่หล่นก็ต้องมาชมหน่อย
มาชม มาชมหน่อยสวัสดีครับพี่
ครับ
อยู่ที่ไหนนะ
ใบอ่อนไม่ร่วงเลยชมหน่อย
ผมบ่อยไม่ครับ
บ่อไฟไหม้วันนี้มาเป็นไงบ้างครับ ดูทุเรียน
ก็ของเขาก็ดีครับ
ตัวโหลดไม่โผล่เลย
แล้วของพี่เป็นไงบ้างที่บ่อไฟไหม้อยู่ที่จันทบุรี
ของผมก็สภาพเนี้ยตอนเนี้ยครับ แต่ลูกมันยังเล็กกว่านี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ลูกยังเล็กอย่างนี้มันก็
แต่เขาเก่งรุ่นนั้นแพง
แล้วมาดูวันนี้ที่ว่าเห็นจากคลิปที่ลงไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แล้ว สนใจยังไงครับของพี่
พอดีเขาชวนมาดูเขาชวนมาเลย ผมก็มากับเขาด้วย ผมไม่ได้ดูคลิปครับครับ
อ๋อนี่นะมาด้วยกันนะพี่เห็น
ครับมาด้วยกัน
จากคลิปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่
แล้ววันนี้มาดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ อย่างที่ดูในคลิปอะ <chuckles>
อื ม
อืมน่าสนใจเรื่องว่าฉีดยา
เออ ครับ
ทำยังไงมันไม่
ครับ
ทำไงไม่ร่วงอะนะฮะประมาณนั้น
ร่วง
อ๋อ
ฮะ
ครับนี่ก็มาชมของจริงๆเนี่ยถึงต้นนี้เนาะต้นนี้เห็นอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะ
ครับ
ก็ เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะเดี๋ยวไหนๆมาแล้วก็เดี๋ยวจะลงปล่อยคลิปชุดต่อไปเลยนะครับ
ก็ดูใบดูแล้วว่าฉีดใบแล้วใบอ่อนออกแล้วลูกไม่ร่วงอะไรประมาณนี้
เนี่ย เออ พี่แนะนำตัวนิดหนึ่งอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่ไหนฮะ
ผมอยู่ที่เดียวกับลุงฮะบ่อไฟไหม้เหมือนกันคลองพลอย
อยาก บอกไฟไหม้จาก จันทน์เนาะ
จันทร์อยู่ตำบลพะวาใช่ใช่
ตำบลพวา อ๋อ พี่ชื่ออะไรนะชื่อเล่นกันเลย
แก่งชื่อเอิบฮะ
พี่เอิบ
ครับ
พี่เอิบมาดูวันนี้แล้วได้อะไรจากที่เข้ามาดูในวันนี้
ได้อะไรผมคืออย่างที่ดูไว้ว่าเรื่องใบอ่อนออกมา
อืม
แล้วลูกไม่ร่วงอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยที่อย่างที่ดูในคลิปที่ผ่านมานะ
อืม อืม อืมอืม
มาดูแล้วก็ลูกอยู่
อืม
ก็
เป็นเรื่องจริงว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเราไม่ได้เฟกขึ้นมาหรือเมคขึ้นมา
ครับผมครับผม
ก็
ก็สนใจตัวยาฉีดยาอะไรพวกนี้ไง
ใช่
ว่า
อ๋อ
ประมาณนี้
ครับวันนี้ก็ยินดีมากเลยที่พากันมาจากแก่งหางแมวจากจันทบุรีมาถึงเขาชะเมาเลยแต่จริงๆก็อยู่ไม่ไกลกัน
ครับ อ่าอ่าอ่า ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลกัน
ใช่ครับ
ก็ มาวันนี้ไม่เจอโลด
ไม่เจอไม่เจอ
ครับ นั่นก็โอ้โหเมื่อเช้าเขารับแขกไปหลายคนแล้วครับ
ไม่ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แล้วก็พอดีมีธุระก็เลยไม่ได้เจอกัน
ผมว่าได้มาชมตัวจริงและของจริงแล้ว
เนี่ยฮะที่สวนนะครับ
ครับผมครับ
ที่ลงไว้เมื่อวานนะครับ
ครับผม
อืม
ผมดูตั้งแต่คลิปที่ยังเป็นลูกเล็กๆขนาดไข่ไก่อะ
ครับครับใช่ใช่
ที่ยังไม่โยง
อืม
มาดูคลิปหลังนี่เอาโยงแล้ว
อืม
อะไรเนี่ย
ครับแล้ววันนี้ก็มาเองมาเจอจริงๆเลย
มาเองมาเอง ครับผม
อืมของพี่ปลูกทุเรียนกี่ต้นนะครับ
ประมาณ300
300โอ้น้ำท่าดีไหมฮะที่นู่น
แต่ น้ำมีน้ำมี
แต่สิ่งที่กังวลของพี่คืออะไรครับ
คือตอนนี้ ผมไม่มันไม่ใช่ทุเรียนแบบรุ่นเดียวกันนะ
อืม
ตั้งแต่ประมาณ
อ๋อมีหลายรุ่น
ปีฝ่าจนมีลูกอะประมาณจนยันต้นใหญ่อะ
ครับ อืม
มันมีตอนนี้มันมีปัญหาคือร่วง
อ๋อเรื่องร่วงนะเรื่องแตกใบอ่อน
กลางร่วงแตกใบอ่อน ใบอ่อนพึบเลย
อ๋อมีปัญหาไหมของพี่มีไหม
แล้วขนาดนี้ใบอ่อนเนี้ย แต่ลูกมันหล่น
อืม อ๋อ
<laughs> ลูกประมาณถ้าไข่ไก่จะเล็กกว่านี้ฮะ
ครับ
เล็กกว่า มันร่วงแบบหน้า
อืม ถ้างั้นได้เชิญพี่มาดูใกล้ๆนิดหนึ่งอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้พี่ว่าลูกมันโอเคไหม
ผมว่าก็โอเคนะ
เนี่ย
ดูนะ
เนี่ย
ดูแล้วแบบ โอเคนะ
คือวันนี้ถือโอกาสเจอพี่เอิบก็
ครับ
ถ่ายคลิปแล้วก็ลงด้วยแหละไหนๆมาแล้วครับ
ครับผมครับผม
ก็ถือว่าเป็นการ เนาะขออนุญาตลง ในคลิปต่อไป
ได้เลยครับผม
เนี่ยดูลูกมันต้นขนาดนี้การไว้แบบนี้ในฐานะที่พี่เป็นมีประสบการณ์ที่ว่า ยังต้องตัดออกอีกไหมครับ
ผมว่าจะดูมันเยอะนะ
เยอะไปใช่ไหม
<laughs> เยอะไปกลัวต้นโทรมนะ
<laughs> กลัว เออใช่แต่สิ่งที่กำลังสอบถามพี่เอิบก็คือให้เห็นว่ามันคือมันไม่ร่วงนะมันเลยเหลือเยอะ
กลัวโทรมกลัวโทรม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ตัดอยู่แล้ว
แต่ต้องแต่งออกมั่งนะ
แต่งอีกแล้วใช่ใช่
ก็ประมาณ ผมมาดูคือ ภูมิใจว่าไม่ร่วงอย่างที่เขาบอกนะ
อืมอืม
อืมครับ
โอ้ขอบคุณพี่เอิบมากนะที่มาแวะมาเยี่ยมเยียนมาชมกันนะครับ
ครับผม ครับผม
เห็น คลิป มาใช่ไหม
ใช่ เทีดู
<laughs> ดูตอนแรกเป็นไงบ้างดูคลิปตอนแรก
ช่วงแรกผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่ดูผ่านเอ๊ะ
อืม
ไอ้เรื่องมาสะดุดตรงใบอ่อนเนี่ย
อืม
เอ๊ะเหมือนของเราเลยใบอ่อนพืบเลยตอนนี้แล้วลูกไม่ร่วงไม่อะไรเออน่าสนใจ
อืม อ๋อ
เนี่ยใช้ยายังไงตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับ
เออเลยสนใจเลยติดใจแบบดูเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วที่บอกว่าให้ไปดูของลุงอะไรนะ
ครับ
อะไรที่มีคลิปมาอีกชื่อลุงอะไร อาจารย์อะไรนะชื่ออาจารย์อะไรนะ
อ๋อก็ในคลิปใช่ไหมฮะ
ในคลิป
อ๋อ
ที่บอกอาจารย์อะไรนะ มีบอกนะในคลิปเนี้ย
ครับใช่ ครับของที่โรดพูดไว้
ใช่ใช่ครับใช่
พี่เข้าไปดูแล้วใช่ไหมฮะ
เคยเข้าไปดู
นะฮะก็ ตอนนี้ก็ทั้งหมดก็ ดูทุกต้นแล้วก็มี ที่ไปเอิบเห็นก็คือมันก็โอเคทุกต้นเนาะ
ครับ ใช่ใช่
เนี่ยฮะมีทุกต้นเลยเนี่ยที่เห็น
ดูลูกดูอะไรก็
ทุกต้นไม่ใช่ว่าดีแค่ต้นเดียว
แต่ผมเห็นใบดูมันก็น่ากลัวนะ
แต่ใบก็น่ากลัว
<laughs> น่ากลัวจะร่วง
ใบ โดยมือทุเรียนก็ว่าน่ากลัวอย่างเงี้ยนี่ใบอย่างเงี้ยน่ากลัวเนาะ
ใช่น่ากลัว
เนี่ยใบหน้าอย่างเงี้ย
อย่างตรงหลังเนี่ยนะตรงนี้ก็น่ากลัวเนี่ย
อ๋อนี่ผู้ชมครับ
ใช่ใช่
นี่เนี่ย
ใช่ใช่
ใบแบบนี้ฮะมันต้อง เอาอาหารมาเลี้ยงที่นี่หมด
ใช่
สุดท้ายมันสลัดลูกตามหลักแล้วนะที่คนเข้าใจกันนะ
ใช่ครับ
ถ้าอาหารไม่พอสลัดแน่นอน ครับ ก็ทุเรียนยังสาวมากอ่ะ6 ปีครับ
ครับ ผมก็ยังมือใหม่ของผมเนี่ย
ก็ อ๋อ
แต่ลุงที่มาผมเนี่ย
อ๋อ
นู่นแกปลูกมานานแล้ว
ครับนั่นนะ
ทำมานานแล้วโอ้ทุเรียนแกอายุมาก
อ๋อ
ต้นใหญ่โบราณเลย
ครับ แต่ของแกมีปัญหาไหมครับของลุง
ก็มีใบอ่อนนะเขาฉีดอยู่นะ
ครับ ร่วงไหม
อืม ก็มีเหมือนกันนะแต่เขาสกัดประมาณใกล้ใกล้จะอยู่ประมาณนั้นแต่ผมมาเห็นในคลิปนี้ผมสนใจไง
มีเหมือนกัน อ๋อ ครับ
<laughs> ก็ฉีดเนี่ย
เออ
ใบอ่อนไม่กลัว
ครับใบอ่อนไม่กลัว
อ่อนไม่กลัวลูกไม่ร่วงไม่หล่น
นี่คือ หัวใจเนาะพี่ว่า
ใช่ใช่ใช่
นี่คือหัวใจนะฮะ
ใช่ ครับ
ถ้าทุเรียนแล้วกลัวใบอ่อนเนี่ยมันเครียดนะ
ครับผม
เพราะว่ามันมีโอกาสแตกใบอ่อนตลอด
ใช่ใช่
นะในวันนี้ขอบคุณพี่เอิบมากมาเยี่ยมชมถึงสวนเลยนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
ขอบคุณนะขอบคุณนะพี่เอิบครับ
ครับผม ครับผมครับผมครับครับ
ครับนี่คือนะฮะ พี่ๆน้องๆที่เขาเห็นในคลิปแล้วก็มาชมนะครับ ของ ที่เราพูดถึงนะครับว่าทุเรียนนะ ทำยังไงนะครับถ้าเป็นแบบนี้ได้ดีไหม นะครับเพราะว่าวันนี้ การทำทุเรียนก็มีต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการจะ ปล่อยให้มัน เสียหายโดยที่ นะ ไม่ศึกษาไม่ค้นคว้า หรือใช้เรียกว่าอะไรครับ ใช้ สารอาหารหรืออะไรต่างๆปุ๋ยหรือยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็มีต้นทุนนะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าหากว่า เขาบอกว่าเรียนรู้จากคนสำเร็จนะครับวันละนิดดีกว่า นะฮะเราไปลองผิดเองอันนี้สำคัญมากๆนะครับ คือผลลัพธ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะเป็นคลิปหลังจากที่ ลงไว้เมื่อวานนะครับแต่วันนี้ก็มีโอกาสถ่ายคลิปแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก2 อาทิตย์นะฮะ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ นี่ฮะ นี่ใบอ่อนเยอะมากต้นนี้นะครับต้นนี้ใบอ่อนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่ก็ลูกเต็มต้นเลยนะครับเห็นไหมครับ มีลูกอยู่เต็มต้นเลยนะครับ มาดูต้นนี้บ้างครับ
ได้ช่วงทอง ได้เอามาเอา ได้ถูกเนี่ย
ก็มีพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับมาดูทุเรียนนะฮะ เกษตรกรก็ดีอย่างนี้ครับก็คือได้ข้อมูลอะไรที่เกิดประโยชน์เขาก็จะพยายามวิ่งไปศึกษาค้นคว้านะครับไปดูนะเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ ในแปลงทุเรียนของเขาเองนะครับก็เป็นถือว่าการเรียนรู้ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือนะครับเราไม่ต้องลองผิดลองถูกเองเลยนะครับ ก็โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอแบ่งปันนะฮะ ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ติดตามคลิปใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ